ขอดูลูกหน่อยค่ะ ขอดูได้ไหมอ่ะ นั่นไง นอนอยู่นั่นเจ้าหงอ ไอ้ยา <laughs> เอาป้อน ทับลูกไหมนั่นน่ะ มีให้ขย้อนไหมล่ะลูก ต้องป้อนอาหารเสริมไหมเนี่ย ฮะ โอ้โอ้โอ้ทำอะไรกัน <laughs> ไปลงไปกินอาหารไข่ก่อนไปลูกไป กินให้มันเต็มกระเพาะเด้อ เอาปีนไปไหนนั่น โอ้โห โอ้โห กลายเป็นค้างคาวซะละ <laughs> ไปแล้วเดี๋ยวแม่ไปชงอาหารมาป้อนเสริม โอเคไหมคะ อืม ไป <laughs>